สวัสดีค่ะ เกใจใสขอนำบุญไปปลาที่วัดปทุมทองมาฝากทุกๆท่านด้วยนะคะ สาธุ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ กับโครงการชิงทุนการศึกษา สามหมื่น บาทของเรา เริ่มในวันที่ หนึ่ง ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนั้นต้องสมัครเข้ามาในเพจใจใสก่อนวันที่ สอง ธันวาคมนี้นะคะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าร่วมทุนการศึกษา สามหมื่น บาทนี้ค่ะ แล้วในวันที่ หก ถึงวันที่ แปด ธันวาคมนี้นะคะ โครงการใจใสเกเอของเราก็จัดค่ายแคมป์ที่ไปเขาใหญ่กันค่ะ อยากให้ทุกท่านมาร่วมจอยกันได้นะคะ ในวันที่ หกถึงแปด นี้ค่ะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ อาหารอร่อยมาก วิวทิวทัศน์สวยงาม รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ก็วันนี้เก๊ใจใสก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็พบโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย